แบบลูกบาสมาเลยมีคนบอกว่าพี่ครับ สอนจับบาสมือเดียวหน่อยครับทำให้ดูหน่อยครับทำไงครับ นะ สอนหน่อยครับทำไงครับ
ใช่ไหมครับ
เออ
มันก็ต้องมือมือใหญ่เลย
นะมันต้องทำไมนะ
มันต้องมือใหญ่นะผมว่า มือมันต้องใหญ่อะ
เออแล้วมึงหมุนได้ไหมหมุนได้หมุนได้ไหมเนี่ยแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะหลุดไหม
สุดอยู่แล้ว
ช้าช้าช้าๆเออนะสอนจับบาสมือเดียว เออ โอเค มันต้องทำไมนะ
ต้องมือใหญ่
เดี๋ยวไอ้อุ้ม
โอ้จับบาสมือเดียว
มีคำถามมาพี่ครับสอนจับบาสมือเดียวหน่อยครับ จับให้ดูหน่อย จับให้ดูหน่อย เอาเอาดีๆดิสัตว์จับมือเดียวดิ
ได้แค่นี้ครับ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ้าวยิงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมามึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรฮะทำไมอ่ะทำไมทำไม่ได้อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
ทนดูนิ้วผมดิ
เออ แล้วจะให้พี่สอนยังไงวะ สอนจับบาสมือเดียว ไอ้เฮงจับให้หน่อยเลยดิจับได้วะ เอออ่ะอ้าวมึงดู
ไอ้เหี้ยมือใหญ่กว่ากูอีก
ดูคนมือใหญ่
จับเอ้ย
อ้าวเอาลงเอาลงเออหยิบขึ้นมา
อยากพื้นนี่จากพื้นจากพื้น
ดึงขึ้นมา เออ เอาดิ
มึงอย่าแกล้งดิ
เออเนี่ยไอ้โจมยังดึงได้เลยเนี่ย เออ เออ เออ
มันได้เป็นอยู่ที่คนอยู่ที่ฝรั่งอะพี่
ใช่ไหม
ฝรั่ง
มันไม่ต้องสอนแล้วมั้งของเนี้ยนะมันอยู่ที่มือมือเล็กมือใหญ่ไงมือเล็กมันก็ดึงไม่ได้อยู่แล้ว เออ มันจะจับยังไงอ่ะใช่ไหม
แต่เหมือนผมเคยเหมือนพี่ก็เคยสอนมาให้
ถ้ามีแรงบีบ
ใช่ครับเอาผ้าขนหนูมาแล้วก็บีบ
ดีๆ มันก็จับได้ แต่มันฝึกเออ แต่ทำทำไม ประเด็นจะทำทำไม เออ มึงพูดถูกเลย จะทำทำไม
เอาไปใช้อะไรวะ
เอาไปใช้อะไร
ประเด็นคือทำทำไมอ่ะ
เอาไปทำท่านี้เหรอ
ไม่เหมือนเขาจะดังไง เขาจะฝึกดังไง